โอเคค่ะสวัสดีทางกำหนึ่งสำหรับ มาโปนี้ก็เป็นบทที่2ค่ะเนาะ ก็ที่มาว่าโดยการ พิมพ์ลิกค่ะมาว่าโดยการพิมพ์ลิก ว่าในการพิมพ์ลิกอัน เครื่องมือในการพิมพ์ลิกนั่น เป็นตัวไหนนะมาแนะนำเครื่องมือกันนิดหนึ่ง ทั้งสิ่งทั้งมวลนี้ก็มันมีหลายค่ะนะอันนี้ก็ที่เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการ ย้ายเกี่ยวกับการแตกนานาต่างๆตัวนี้เป็นการแก้ไขเหมือนกันค่ะ เครื่องมือตัวนี้ก็คือเครื่องมือที่ วาดรูป เราสามารถวาดรูปได้ค่ะ เราสามารถวาดรูปได้ที่วาดรูปสังก่อให้ไร เครื่องมือ ในการ พิมพ์ลิกก็คือเครื่องมือตัวที่นี่ค่ะ ถ้าตัวไหนที่เราหันว่ามันมีลูกศรน้อยๆ ที่เจนี่ออกมานะฮะถ้าแตกข้างไว้กำหนึ่งมันที่ออกมาค่ะ ตัวที่นี่มี2ตัว ตัวที่1เป็นการพิมพ์ลิกธรรมดาพอตัวตั้งแต่เป็นการพิมพ์ไปจอมเส้นมันค่ะ เอามาเนได้เนาะ เรื่อง แตกตัวที่ ตาที่พิมพ์อะไรนั่นใจว่าพอแตกไอ้แล้วก็พิมพ์ได้กันเดิมใจค่ะต้องแตกหลากให้มันเป็นกรอบ ให้มันเป็นขอบสี่เหลี่ยมไว้แตกเมาไว้หลากให้มันเป็นขอบไว้ค่ะ เอาที่เอาใหญ่คือก็แล้วแต่เอา สมมุติเราโลกันนี้เราก็แตกขอบกันนี้ค่ะ นะโลกันนี้แตกขอบกันนี้ หรือถ้าโลเต็มๆก็สามารถเกไหล สามารถเกไหล นี่ฮะลากคือมันเต็มๆนี่ค่ะ ก็สอนไปลอยๆค่ะเนาะอย่าพิกังค่ะ <laughs> หลากเต็มๆอ่ะโหตั้งนี้มันเต็มเดี๋ยวนี้ หลากเต็มๆอ่ะเมื่อเขาหลากไว้นั้นมันอยู่เครื่องมือตัวนี้ค่ะนะมันอยู่เครื่องมือตัวนี้ เขา ที่มาแตกตัวที่มาแตกตัวนี้ก็ไรมันดับเบิลคลิกตัวนี้กำเดียวก็ไรมันได้กลายเป็นตัวที่ไป กำเดียวค่ะ ในการขยายเขาขยายออกค่ะแตกอัน คอนโทรลแล้วก็ชิป ภายซ้ายมือของเขานี่ก็ค้างไว้แล้วก็ ไหลยันหมักล่อตีเหนือเมานี่ค่ะไปไปมามา ไหลไปทางหน้ามันก็ซูมเข้ามาไหลเข้ามาก็ซูมออกไปค่ะเป็นการไหลเข้าไหลออก นี่ค่ะเนาะ โอเคค่ะอันนี้ พิมพ์ลิกนี่เข้ามากันเลือกฟอนต์ เลือกฟอนต์ของแล้วแต่เขาเสือกเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษฟอนต์ภาษาไทยก็หามาแหละอันนี้ค่ะที่ใจ ฟอนต์ของขากันนะเสียงแดง K11 ค่ะนิวค่ะนะ ตัวอันตัวเก่านั้น คำใจเอาค่ะ ตัวเก่าคำใจค่ะเสียงแดง K มันไม่นิวค่ะอันนี้เป็นตัวนิวค่ะเป็นตัวใหม่ค่ะมันปรับเปลี่ยนบางตัวเลือกฟอนต์ค่ะเลือก18อันนี้เป็นตัวห่างมัน โอเค เอามาพิมพ์จำตัวแล้วก็เลือกคีย์บอร์ดมันเป็น เสียงแดงคีย์บอร์ด new นะ เอามาจำๆกำติ้มหันดีค่ะ <coughs> พิมพ์ การสอน แต้มหลีกโดย โปรแกรม นี่ครับกูนเตรียมจะนี่ครับมันซ้อนกันหลายแล้วมันเตรียมหยาบครับพี่น้องครับอันนี้ก็อ่านว่า โปรนั่นน่ะเนาะโปรลักกะแลโปรลักกะแลมกระเลิมฉันก็อ่านไปค่ะมันอ่านว่าโปรแกรมมันก็ยาวค่ะ InDesign นะก็ InDesign กันนะรู้สึกเป็นตัวหน้า นี่ครับ เราสามารถพิมพ์ลีกได้ทีนี้ครับมาตัวกันการนี้เราพิมพ์ลีกยาวเราที่สามารถแก้ไขสังก่อยๆอะไร ก็ ในการที่แก้ไขตัวหลีกย้ายไปย้ายมาคือมันอยู่ตั้งกลางตั้งหน้าตั้งหลัง เราก็แตกหลากคือมันคลุม คือมันดำๆจริงๆกันนะ ตั้งเรื่องนี้ค่ะ พอแตกตัวนี้มันก็ที่มาอยู่ตั้งกลาง แตกตัวนี้อยู่ตั้งซ้ายครับ แตกตัวนี้อยู่ตั้งขวาซ้ายตั้งนี้ตั้งขวา <laughs> เมากาแฟครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ซ้าย กลางขวา และแทงตัวหนึ่งคือตัวไหนคือตัวตั้งใต้นี่ส่วนหลายขาใจตัวนี้ครับตัวนี้คือมันแต้มคือมันแต้มเสียงๆคือมันแต้มเสียงๆเยอะก็ที่เนตด้วยครับวิธีมัน เขาเลือกคุม คือมันดำแล้วก็เลือกตัวนี้ เลือกตัวนี้แล้วก็เขาพิมพ์ไปค่ะ เพราะว่ามันจำที่สุดเราจะนี่ค่ะนะ อุปมาง่ายๆว่า เอ๊ะมันเหลือกันนี่ค่ะคือมันที่คือมันแต้มขอบเนี่ย พอเรา enter ลงมามันแต้มค่ะนะ มันแต้มเพราะฉะนั้นพอมันที่สุดจะเนี่ยเราเคาะ space bar กำหนึ่ง ตัวเว้นวรรคนี่ค่ะแตกกำหนึ่งแล้วก็พิมพ์ตัวอื่นเข้าไป เอาเหมือนกันว่าพิมพ์ว่า สั่งดีมหาวิทยาลัยเนาะนี่ค่ะพอพิมพ์มหาวิทยาลัย ตัวอันแต้มนี่ค่ะมันได้เลื่อนไป อยู่จำขอบพิมพ์นี้กันแล้วค่ะอันนี้เป็นคำสั่งตัวนี้ นะ มหาวิทยาลัย เมื่อนี้ค่ะสมมติพอเราเลือกคำสั่ง <coughs> พอเลือกคำสั่งนี้มันก็เต็มแต้มตัวมันดี เพราะฉะนั้นเรามาเลือกคำสั่งตัว นี้ค่ะมันก็ที่แต้ม อันนี้เป็นการ พิมพ์ลิก ในโปรแกรม InDesign โดย เครื่องมือ ตัวที่นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะนะ แล้วก็ กำนี้เอามาตัวทางตัวหนึ่ง อันนี้เอาลูปไปกันค่ะ ลูปไปกันก็ได้ ลูปไป โอเคแต่ delete ธรรมดาเนี่ยครับ <coughs> มาตัวแทงตัวหนึ่งทีตัวนี้ ตัวตั้งแต่นี้ค่ะนะเขาจื่อมันห้องว่าตั้งเรื่องนี้ห้องว่าไททูนตัวนี้ก็ Type on a path tool นี่ค่ะนะ คือหมายถึงพิมพ์ไปจอมเส้นเอาง่ายๆว่าเขาเฮ็ดเส้นเดียวแตกตัวนี้ก็ได้เอามาวาดรูป เป็นรูปหัวใจอ่ะ โอ้สังเหลมมา ขออภัยค่ะเดี๋ยวกันเอาตัวนี้ก็แล้ว นี่นะ เอามาวาดรูป วาดรูปเป็นรูปหัวใจที่นี่ครับเอาคร่าวๆก่อน สามารถเปลี่ยนเกมมันมอนได้ครับแล้วก็เอามาแตก ตัวที่นี่ค้างไว้กำหนึ่งแล้วก็มาเลือกตัวไต่ แล้วก็เอามาวางไว้ที่เส้นนี้ครับ ต้องสังเกตว่ามันที่ออกเครื่องไม้บวกขึ้นมากันนะผมออกเครื่องไม้บวกขึ้นมาผมจางแตกได้ นี่ออกเครื่องไม้บวกได้น้อยมาครับแล้วก็แตก เขาสามารถพิมพ์หลีก มันก็ที่เหรียญจอม เส้นที่เขาวาดนั่นครับ นี่ครับ ตัวอย่าง <coughs> อันนี้เหรียญจอม เส้น ของมันครับอันนี้ก็เป็นการ ใจ ตัว ทูนบาร์ไอทูนไททูนตัวนี้ครับ ไททูนตัวนี้ ในการพิมพ์ลิก แล้วก็ บอทนี่นะแถมหนึ่งอีกหนึ่งก็คือเมื่อเขาพิมพ์ลิกไปแล้วนะครับ <coughs> เขาที่ ใส่สีมันก็สามารถใส่ได้ครับท่านผมมีพี่น้องครับ เอามาจำตัวอย่าง เมื่อเจ้านี้ได้รูปไปแล้ว แล้วแต่เจอครับใจฟอนตัวนี้ก็แล้ว14ก็แล้ว เลือกใส่แล้วแต่ครับ เพราะว่าใจฟอน11ฟอนซึ่งก็ดีครับนะเดี๋ยวพอดีเฮ็ดปรับให้สักเนี่ยก็สักหมอก16 18ก็ตึกดีครับอันนี้เลือกใหญ่ๆหนึ่งแต่ผมไม่พี่น้องที่ได้หันดีครับ <coughs> เลือกตัวนี้อย่าไปลืมเลือกคีย์บอร์ดค่ะนะ โอเคเอามาพิมพ์ จังพิมพ์จื่อให้ครับพิมพ์จื่อตัวเก่านี่ครับ พอที่ใส่สีเอาหลากคมแล้วก็เลือกตัว นี่ครับ อันนี้สีมันสามารถเปลี่ยนสีมีหลายเลยนี่หลายแท่งนะ เพราะว่าหันตัวนี้มาที่ Windows เลือก Color ครับนะ Color ตัวนี้ก็ที่ มี2ตัวเอาตัวนี้ก็เลยครับ Color โอเค เลือกได้ตามใจ สีแดง นี่ครับ ก็ได้เปลี่ยนไป สีเขียว นี่ก็ที่เปลี่ยนไป เฮาก็ได้สีมันเก๋มันอ่อนแล้วนี่ก็ได้ครับนะ ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วก็ เฮาสามารถปรับได้ว่าเดี๋ยวสีมันหือดี เฮาใค่หันตี้นี่กำเดียวก็ได้ครับ เฮาแตกพรีวิว ปุ๊บ พอเฮาเลือกนี่ ตัวนี้ก็ที่เปลี่ยนไปกำเดียวก็มันหันจอมกันเลย อันนี้ก็ นี่ครับ อันนี้เป็นการใส่สี ทีนี้พอเฮาพิมพ์งานต่างๆ เฮาได้เซฟเก็บไว้ครับ เฮาได้เก็บไว้ เฮาไว้ใจ๊ต่อไปแထင် ก็มาตี้ไฟล์ Save as คลิกตี้ Save as แล้วครับ ก็ไปเลือกตี้อยู่ เฮาได้เก็บไว้ตี้ไหนก็แล้วแต่ อันนี้ก็พิมพ์ ก็เก็บไว้หน้าจอ อันนี้ก็พิมพ์จื่อลงไป แล้วแต่เฮาตี้พิมพ์ครับ เป็นงานจื่อสังก้อยๆ เพื่อตี้จำได้ง่าย ก็แตกเซฟ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ในการข้อความ บทต่อไปก็ตี้มาว่ากันต่อครับ ด้วยการใจ๊เครื่องมืออื่นๆ สำหรับบทตี้ 2 บทนี้ สวัสดีกันนี้ครับ